สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีการเก็บมังคุดให้อยู่ได้นานนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ เราก็นำมังคุดที่เราซื้อมาจากตลาดค่ะ มาล้างทำความสะอาดก่อนเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นผงอยู่นะคะ ก็ให้เราล้างสัก 1-2 น้ำค่ะ ที่สำคัญที่เราให้ล้างก่อนเนี่ยก็คือเวลาที่เราปอกเปลือกมังคุดนะคะ ก็จะได้สะอาดด้วย เพราะว่าตรงฝุ่นผงที่ผิวเขามันต้องติดมือเราอยู่แล้วเนาะ เวลาที่เราปอกก็จะได้ทานได้แบบปลอดภัยนะคะ ถ้าเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราหาผ้าสะอาดสะอาดแล้วก็มาเช็ดมังคุดเขาให้แห้งเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะเช็ดเขาให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเช็ดจนแห้งดีแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้หาถุงพลาสติกค่ะ เป็นถุงก๊อบแก๊ปธรรมดานี่แหละนะคะ แล้วก็ให้เรานำมังคุดใส่กลับลงไปในถุงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็นำมังคุดใส่ลงถุงได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราซื้อมามัน3โลร้อยอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็ทานทีเดียวไม่หมดนะคะ เราก็เก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยอย่างเช่นวันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งนึงเราจะทานเลย แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็ให้เรามัดถุงแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ มัดให้แน่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ตู้เย็นช่องแช่ผักนะคะ วิธีนี้จะทำให้มังคุดของเราเก็บอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ โดยที่ยังไม่เน่าไม่เสียค่ะ ก็คือนำใส่แช่ช่องผักนะคะ ไปค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีที่2กันนะคะ วิธีที่2เนี่ยเราจะเป็นการปอกเปลือกมังคุดออก แล้วก็เก็บแค่ผลข้างในเขาไว้นะคะ แต่ผลข้างในของมังคุดเขาจะดำง่ายมาก เวลาที่เราปอกเปลือกออกมาแป๊บเดียวก็ดำนะคะ ก็ให้เรามีตัวช่วยค่ะ ใส่น้ำในกะละมังแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชาอย่างนี้นะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวค่ะ ลงไปได้เลย เนี่ยนะคะ แล้วก็คนให้เขาละลายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมปอกเปลือกมังคุดกันได้เลยค่ะ สำหรับเคล็ดลับการปอกเปลือกมังคุดนะคะ ไม่ให้เลอะมือแล้วก็ได้ออกมาเป็นผลสวยๆนะคะ ก็คือให้เราตัดตูดเขาตรงนี้นะคะ ตัดออกบางๆค่ะ เฉือนออกบางๆนะ เสร็จแล้วก็ให้เรา เจาะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆฉีกเขาออกมาแบบนี้เลยค่ะ มังคุดก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็นำมังคุดแช่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมังคุดที่เราแช่อยู่ในน้ำเกลือกับน้ำมะนาวไว้นะคะ ลงมาแช่ในน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวออกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนี้ต้องค่อยๆเบามือนิดนึงค่ะ แล้วก็ให้เราหากล่องพลาสติกที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ พร้อมกับเตรียมกระชอนที่เป็นตาห่างๆแบบนี้เพื่อที่จะทำให้มังคุดเขาสะเด็ดน้ำนะคะ ช้อนมังคุดขึ้นมาได้เลยค่ะ พอดูว่ามังคุดสะเด็ดน้ำสักหน่อยนึงแล้วนะคะ ก็นำมาเทลงกล่องได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้เรามีมังคุดไว้ทานได้นานเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องมาเสียเวลาปอกเปลือก หรือว่ามังคุดจะเน่า เพราะว่าเราเก็บไว้นานนะคะ เนี่ยค่ะง่ายๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับ 2 วิธีในการเก็บมังคุดให้อยู่ได้นานนะคะ เราก็สามารถนำไปทำได้เลย แล้วก็การปอกเปลือกมังคุดแบบนี้ก็จะทำให้มือเราไม่ต้องเลอะด้วยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็ปิดฝานำใส่ตู้เย็นได้เลย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บไว้นานเป็นเดือนๆให้เราแช่ช่องฟรีซนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทานภายใน 2-3 วันนี้แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยค่ะ ก็เป็น 2 วิธีการเก็บมังคุดให้อยู่ได้นาน โดยเฉพาะวิธีนี้นะคะ เก็บได้นานเป็นปีเลยค่ะ ถ้าเรานำเข้าช่องฟรีซเหมาะมากกับใครที่อยู่ต่างประเทศ หามังคุดทานยากหรือแม้กระทั่งเมืองไทยนะคะ หน้าที่เขาไม่มีมังคุดแล้วเนี่ย เราก็จะมีมังคุดทานได้นานตลอดปีเลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ